นี่คือเรื่องราวทางคดีของครูจอมทรัพย์แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นในสังคมต้องยอมรับครับว่าถึงแม้ว่าทางตำรวจเองพยายามที่จะบอกว่าเอ๊ะมันมีขบวนการในการรับจ้างติดคุกแทนมาก่อนอาจจะเกี่ยวข้องกับครูจอมทรัพย์หรือไม่อย่างไรก็ตามแต่สังคมให้น้ำหนักในประเด็นนี้ถ้าไปดูในกระแสต่างๆ
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจมีต้นทุนค่อนข้างที่จะน้อย
แล้วก็รวมถึงในคดีของครูจอมทรัพย์ด้วยนะคะที่ทุกคนต้องยอมรับตรงๆนะคะว่าค่อนข้างที่จะตั้งคำถามกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเรื่องของกระบวนการสอบสวน
ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหรือเปล่าที่จำเป็นจะต้องปฏิรูปตำรวจนะคะ
ครับ
วันนี้เราจะไปพูดคุยกับดร.สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์นะคะคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตในฐานะที่อาจารย์เป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะคะแล้วก็อาจารย์นั้นมักจะเสนอมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปตำรวจด้วยอาจารย์อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สังสิทธิ์
สวัสดีครับคุณจิติมาครับคุณรัฐ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วุฒิครับ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์มองคดีการต่อสู้ของคุณครูจอมทรัพย์เนี่ยค่ะมันเป็นความขัดแย้งกันระหว่างกระทรวงยุติธรรมกับทางตำรวจหรือไม่อย่างไรคะ
ผมคิดว่า ความขัดแย้งเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดก็จะเป็นความขัดแย้งระหว่างครูเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กับตำรวจเนี่ยมากกว่าเพราะว่าสำนวนที่เริ่มต้นทั้งหมดเนี่ยทำที่ตำรวจนะฮะแล้วก็ไปที่อัยการและศาลเพราะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยหลักฐานที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ฝ่ายสอบสวนของตำรวจนะฮะว่าได้เก็บข้อเท็จจริงจากพยานต่างๆเนี่ยไว้ ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่านะฮะเพราะว่าพยานบางคนก็บอกเขาพูดอย่างนั้นแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็ไม่บันทึก
ค่ะ อืม
ลงไป
อ่า
ส่วนอัยการและศาลเนี่ยท่านก็คงจะดู ดูแล้วเนี่ยก็ อาจจะยังวางใจข้อมูลจากฝ่ายสอบสวนตำรวจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องดูที่จุดเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าการทำสำนวนในเรื่องนี้ให้ความเป็นธรรม แก่ครูเขาหรือเปล่านะฮะ
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่า ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามเนี่ยไม่ควรจะออกมาพูดจาข่มขู่ดูหมิ่นอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยผมว่าควรจะเพลาๆเสีย
อืม
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็ให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาทำงาน
อือฮึ
นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ทำงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ตำรวจหรือใครเนี่ยไม่ต้องออกมาแสดงความเห็นเลยครับ
ครับ กรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันสะท้อนว่าจะต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะตอนต้นการสืบสวนสอบสวนอย่างไรหรือเปล่าฮะอาจารย์
ใช่ครับผมคิดว่า เราก็ควรจะพยายามทำให้กระบวนการสอบสวนของเราเนี่ยเข้าสู่การมีมาตรฐานที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไอ้ง่ายที่สุดเลยเนี่ยก็คือให้มีการบันทึกเทปวิดีโอนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ทั้งภาพทั้งเสียงในตอนที่มีการสอบพยานทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ
เก็บเอาไว้นะฮะแล้วก็ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจเขาเป็นคนเก็บเอาไว้อะฮะ
ค่ะ
เผื่อว่าอัยการหรือว่าศาลเนี่ย
ค่ะ
ต้องการข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยก็ส่งไปให้นะครับยกเว้นในคดีผมคิดถ้าเป็นคดีสำคัญสำคัญนะฮะ
ครับ
เอ่อเรื่องการฆ่าคนตายหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคดีอะไรที่มันมีโทษตั้งแต่สักสมมตินะสิบปีขึ้นไปเนี่ยซึ่งเราถือว่าเป็นคดีร้ายแรงเนี่ย
ครับ
ก็ควรจะให้อัยการเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม
อือฮึ
นะฮะในการในการเข้ามา ทำงานกับตำรวจตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้ก็จะเป็นการ
ค่ะ
ถ่วงดุลการทำงานของตำรวจซึ่งจะทำให้สำนวนจากฝ่ายสอบสวนของตำรวจที่จะออกไปเนี่ยก็จะมี ความเป็นธรรมมากกว่าเดิมครับ
ครับยังไม่ถึงขั้นจะต้องแยกงานสอบสวนออกจากตำรวจใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
ผมคิดว่า เอ่อเอาเรื่องนี้ให้จบก่อนนะครับ
ค่ะ
นะฮะถ้าหากว่ารัฐบาลมี นโยบายเนี่ยผมก็คิดว่างานสอบสวนเนี่ยต้องเป็นงานที่ สามารถรักษาความยุติธรรม
อืม
แล้วก็ความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนได้ซึ่งถ้าถึงตรงนั้นเนี่ยผมก็คิดว่างานสอบสวนเนี่ยเขาต้องมีความเป็นอิสระ
ค่ะ
จะมาอยู่ภายใต้ระบบของตำรวจที่เป็นการบังคับบัญชาแบบทหารเนี่ยไม่ได้หรอกครับเพราะว่ายากที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรามาดูกันก่อนว่า
ค่ะ
นับตั้งแต่นี้ไปเนี่ยเอาเอาเรื่องง่ายๆเลยแล้วผมว่า โรงพักของไทยเนี่ยมันมีกันอยู่ไม่เกิน สองพัน แห่งนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เอาเอาเทปมาบันทึกเทปไว้เลยของทุกคดีนะฮะ งบประมาณเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเยอะแยะอะไรหรอกครับ
อือฮึ
ครับ
เครื่องหนึ่งก็ประมาณสักสองหมื่นกว่าบาทอะไรต่ออะไรเทปก็ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะฮะ
ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะสร้างหลักประกันเรื่องของความเป็นธรรมให้แก่จำเลยเนี่ยได้ได้มากขึ้นนะผมว่าเอาตรงนี้ก่อน
อ่า
แล้วก็ เมื่อมีคำพิพากษาอะไรออกมาแล้วเนี่ยสังคมก็เห็นว่า กระบวนการสอบสวนเนี่ยควรต้องปรับปรุงเนี่ยอันนี้ก็มาว่ากันอีกอีกทีหนึ่งว่า จะทำให้ งานสอบสวนของตำรวจหรือของสังคมไทยเนี่ยมันมีมาตรฐานแล้วก็สามารถจะสร้างความเชื่อมั่นให้แก่จำเลยได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ เอ่อ เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์จะชวนสังคมมองยังไงดีคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอารมณ์ของสังคมเหมือนจะไปนำเหตุผลนำข้อเท็จจริงไปแล้วอะค่ะ
ผมคิดว่าเนื่องจากว่าต้นทุนตำรวจเวลาเนี่ยต่ำมากเลย
ค่ะ
นะฮะ มีแต่เรื่องไม่ดีมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปห้ามคนไม่ให้มีอารมณ์เนี่ยก็ไม่ได้เพราะอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึก
อืม
เป็นเรื่องที่คนเขาสะสมมานานนะฮะ
ค่ะ
สังคมจะว่าไงก็ปล่อยเข้าไปเถอะครับ
อือฮึ
แต่ว่าคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยไม่ต้องออกมาโต้ตอบนะฮะให้ให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาทำงานไป
ครับ
นะครับ
สุดท้ายแล้วอาจารย์สปทมีเสนอเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปตำรวจเรื่องอะไรเหล่านี้ด้วยไหมครับที่จะเสนอไป
จนถึงวันนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเคยมีความพยายามในสมัยสปช.หนหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทางสปท.เองก็มีภาระอันอื่นที่เร่งด่วนกว่าก็ก็ทำไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับทั้งสองท่านเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดรสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์นะครับคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตและท่านก็เป็นสมาชิกสปทด้วย
ค่ะ และท่านก็เสนอเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างตำรวจด้วยนะคะ